สวัสดีครับอ่าวันนี้นะครับก๊อฟก็ ช่วงเย็นเย็นนี้นะครับก๊อฟก็พามาชมนะครับ การเทพื้นนะครับเป็นโครงการของเราเองนะครับอยู่ที่ อ่าแถวซอยประชาสันตินะครับอยู่ในเมือง อยู่ในเมืองอุดรของเรานี่เองครับ ตอนนี้ก็เริ่มเทพื้นแล้วนะครับผมช่างก็สั่งปูนมาเทพื้นแล้วนะ นี่ครับเป็น โครงการเราก็เป็นโครงการแรกนะครับของเราเลยที่จะสร้างบ้านขายนะครับ ตอนนี้ก็จะสร้างบ้านขายนี่ครับเริ่มเทพื้นแล้วครับ สำหรับท่านใดนะครับที่ กำลังหาบ้านนะครับที่อยู่ในบริเวณตัวเมืองอุดรนะครับหรือว่าใครมองมองอยู่นะครับ อยากซื้อบ้านที่พร้อมอยู่เลยนะครับนี่ครับเรากำลังจะสร้างนะครับ การันตีโดย ทีมงานนะครับคนสร้างบ้านอุดรธานีนะครับ ไม่ต้องห่วงนะครับผมบ้านนี้สร้างด้วยทีมงานของเราเองนะครับ พร้อมอยู่นะครับ เป็นบ้านสองชั้นนะครับอยู่แถวซอยประชาสันตินี่ครับ แถวหลังๆตลาดหนองบัวนะครับถ้าใครไม่รู้จักซอยประชาสันตินะ ที่จะติดถนนแบบนี้เลยนะครับ ติดถนนแล้วก็เนี่ยครับ อยู่ปากซอยวุฒิอนันต์ซอยเจ็ดนะครับ ถ้าท่านใดกำลังมองหานะครับถ้าไม่อยากอยู่บ้านโครงการไม่ชอบบ้านโครงการต้องเสียค่าส่วนกลางนะครับต้องเสียนู่นเสียนี่เสียนั่นนะครับ ก็นี่ครับเป็นตัวเลือกอีกทางหนึ่งนะครับ สำหรับท่านใดที่แบบอยากได้บ้านที่สำเร็จรูปเลยครับก็พร้อมอยู่เลยครับ เรากำลังสร้างนะครับก็ประมาณ สามสี่ เดือนนี้ก็น่าจะเสร็จแล้วครับสำหรับหลังนี้นะ เป็นบ้านสองชั้นทรงสวยๆนะครับทันสมัยนะครับ ออกแบบนะครับโดยเฮียเฟิร์สของเราเองนะครับ บ้านหลังนี้เฮียเฟิร์สเป็นคนออกแบบทุกตารางนิ้วนะครับ บ้านสองชั้นมีโรงจอดรถนะครับในบริเวณข้างล่างนี้คือโรงจอดโรงจอดรถนะครับจอดรถได้สองคันนะ ส่วนตัวบ้านเป็นบ้านสองชั้นนะครับ มีห้องนอนมีอะไรครบถ้วนครับมีสวนหลังบ้านด้วยนะครับ ครับช่างกำลังเทพื้นนะครับตอนนี้อยู่ขั้นตอนการเทพื้นนะครับ ตรงนี้จะเป็นบริเวณของโรงรถนะครับ ตรงนี้เป็นบริเวณของโรงรถ ก็อยู่ในช่วงของการเทปูนนะครับ อันนี้ใครที่เล็งๆหาบ้านในเมืองอยู่ก็นี่ครับเข้ามา ขอดูแบบก่อนได้นะครับว่าเป็นแบบไหนนะเรามีแบบที่สำเร็จแล้วนะ มีแบบบ้านมีรูปบ้านแล้วถ้าใครอยากดูว่าบ้านหลังนี้จะเป็นลักษณะแบบไหนก็ขอดูก่อนได้นะครับดูแปลนได้นะครับ เผื่อใครจับจองไว้ก่อนนะครับ บ้านที่อยู่ในเมืองนะ ส่วนเรื่องของราคาก็เดี๋ยวค่อยพูดกันอีกทีนึงครับ ไม่แพงแน่นอนนะครับเพราะเราสร้างกันเองนะครับ ทีมงานช่างก็เป็นของเราหมดนะครับ เป็นช่างของเราเองเป็นทุกอย่างของเราเองหมดครับราคาไม่สูงนะครับบ้านหลังนี้นะได้ที่ในเมืองด้วย ถือว่าคุ้มมากๆนะครับ ท่านใดที่กำลังหาอยู่ก็ขอ ทักแชทเข้ามาขอดูแบบ แบบดูแปลนก่อนได้นะครับเผื่อชอบ ถ้าชอบก็จับจองกันไว้ก่อนได้นะครับผม จับจองอาจจะเปลี่ยนแปลนเปลี่ยนอะไรเพิ่มเติมได้นะครับถ้าเราตกลงจะเอาจะคงจะซื้อกันแล้วหลังนี้นะ นี่ครับดูแปลน
นี่อีกห้าครับ ครบสิบแล้ว
ดูแปลนคร่าวๆ
หาให้เลย ทันทีทันใด สิบแล้วครับผม
วันนี้ก็เอาเสื้อมาแจกช่างนะครับเสื้อทีมงานคนสร้างบ้านนะครับ เทพื้นแล้ว เทพื้นเสร็จแล้วก็เดี๋ยวก็เทเสาต่อนะครับรอเข้าแบบเสาปุ๊บแล้วก็เทเสา พอ เข้าแบบเสาเสร็จแล้วก็เทเสาเสร็จ ก็ตีตุ๊กตานะครับ ตีตุ๊กตาเพื่อจะทำ ชั้นสองนะครับต่อไป กี่คิวแล้วครับตอนนี้ เพิ่งสามคิวป่ะ อีกสามคิวยังไม่มา มาแล้วอ๋อ พอป่ะล่ะถ้าไม่พอก็เพิ่มเพราะ เจ็ดคิวรอ สามคิวนี้เทกี่คิวแล้วครับ พอปะ พอดีนะ เอาเจ้าเป็นคนไล่มาเดี๋ยวก็ค่อยไล่ประมาณนั้นแหละก็คิวรออยู่ เจ็ดคิวรอเหมือนเดิมนั่นแหละประมาณเจ็ดคิวครึ่งอะทั้งหมดเนี่ย เราสั่งไปเจ็ดคิวครึ่งไงเออเจ็ดคิวรอไง ทั้งหมดน่าจะใช้ประมาณเจ็ดคิวครึ่งนี่แหละ พอดีพอดีแหละ เทห้าสิบเซนนึง ก็อย่างสำหรับหลังนี้นะครับเดี๋ยวถ้าไงเดี๋ยวอัปเดตให้ดูใหม่นะครับผมวันนี้ขอเดี๋ยว ขอพูดคุยกับช่างนิดหน่อยก่อนนะครับผม ใครติดตามหลังนี้ไว้ก็ติดตามไปเรื่อยนะครับรอจนเสร็จนะครับแต่ใครอยากรีบนะครับอยากดูแบบก่อนก็เข้าทักมาดูแบบก่อนได้นะครับ เป็นรูปบ้านที่สร้างเสร็จแล้ว หรือว่าเป็นแบบแปลนบ้านนะครับ ก็แวะเข้ามาดูได้นะครับ ทักเข้ามาดูได้ไม่ใช่แวะเข้ามาดู <laughs> ทักเข้ามาในเพจเรานะเดี๋ยวเราส่งให้ดูนะครับ ในส่วนของแปลนบ้านหลังนี้นะครับสำหรับคนที่กำลังหาบ้านในเมืองครับ ตัวนี้เป็นโครงการอ่าที่เราสร้างขายนะครับ สร้างขายนะครับ ไม่ใช่สร้างให้ลูกค้านะที่คือสร้างขายนะครับ ใครที่อยากบ้านในอยากได้บ้านในเมืองนะครับ แถวหลังตลาดหนองบัวของเรานี่ครับใกล้ยูดี ห่างยูดีแค่ประมาณหนึ่งกิโลเมตรเองนะครับ ยูดีทาวน์นะห่างเซ็นทรัลประมาณกิโลครึ่งนะครับ ใกล้โรงพยาบาลใกล้ทุกอย่างครับอยู่เนี่ย ใครอยากได้บ้านในเมืองก็นี่ครับจับจองกันได้นะครับ สำหรับบ้านหลังนี้นะ โอเคครับถ้าไงวันนี้เดี๋ยวอัปเดตให้ชมเพียงเท่านี้นะครับเดี๋ยวถ้ามันมีอะไรอัปเดตยังไงก็เดี๋ยว มาไลฟ์สดให้ดูอีกรอบหนึ่งนะครับผม ไปแล้วครับสวัสดีครับ